เกิดอะไรขึ้นยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเข้าโรงพยาบาลด่วนพี่น้องคะโอ้โห ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ช่วงนี้นะคะ น้องยูกิเพ็ญผกาเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้พี่น้องคะไม่ว่าจะเรื่องร่างกายสุขภาพเนี่ยเราเป็นที่สำคัญเลยเพราะว่าช่วงนี้นะคะงานน้องอ่ะก็คือเยอะมากๆ เยอะจริงๆ แต่ละงานแต่ละโชว์แต่ละที่ไปไหนเดินทางไปนั่นไปนี่คือแบบเยอะแล้วระยะทางพี่น้องคะระยะทางของที่น้องยูกิไปทำการแสดงคือแบบโอ้โห ไม่ใช่ใกล้ๆกันเลยก็คือไกลกันมาก แล้วทีนี้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ น้องยูกิค่ะพี่น้องคะโพสต์เลยบอกว่าเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วพี่น้องคะเบื้องต้นมีอาการอ่อนเพลียหายใจก็เหนื่อย อยากนอนตลอดเวลาอยากนอนตลอดแล้วก็ เวียนปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนนั่นเอง เดี๋ยวยังไงจะมาตรวจร่างกายและมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ พี่น้องคะแล้วแฟนคลับแต่ละคนคือตกใจมากทำไมน้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยจัง แล้วทีนี้นับลงไปเมื่อ2 วันที่แล้วพี่น้องคะอาหารเป็นพิษนั่นเอง เห็นทาง FC ทางที่เขาพูดกันนะคะว่า ยูกิอาหารเป็นพิษอีกแล้ว แล้วทีนี้นะคะพี่น้องเนี่ย2 วันที่แล้วสำหรับภาพนี้ก็บอกว่า อีกแล้วสิลาวเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ก็คือนางรถวีแชร์นะคะพี่น้องคะเนี่ยรู้สึกว่าสงสารน้องมาก สงสารน้องทั้งสงสารสุขภาพของน้อง เพราะว่าเด็กเนาะเด็กแค่อายุแค่10 16 17 เอง แต่ทำงานคือแบบโอ้ยพี่น้องเฮ็ดงานก็คือจังว่าแหละเนาะทำงานกลางคืน เรื่องสุขภาพนี้มันต้องแบบว่า โอ้มันก็ต้องเป็นจังซี่อยู่แล้วล่ะพี่น้องคะค่ะเฮาว่าเนาะเพราะว่าน้องทำงานแบบเหมือนกับยังเด็กอยู่แล้วมาทำงานกลางคืนแล้วทำงานระยะเวลาตั้งแต่ที่น้องทำงานมาน่ะ ตั้งแต่อยู่ในวงก่อนๆน่ะ ก็คือนอนดึกไม่ได้นอนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าช่วงดึกก็คือเป็นช่วงที่ทำการร้องการรำ พี่น้องคือบางอย่างจักปีแล้วที่น้องทำการร้องเพลงทำการที่สร้างความม่วนความซื่นให้เฮาจนมาฮอดซุมื้อนี้เป็นเวลาที่นานมาก แล้วเรื่องสุขภาพของน้องอะเนาะเด็กน้อยก็คือแบบไม่อาจจะไม่ไหวอาจจะแบบร่างกายอ่อนเพลียก็เป็นได้ เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าวันนี้เราจะแข็งแรงนะ วันนี้เราจะแบบไม่เป็นอะไรนะ เราไม่รู้ถ้ารู้แล้วก็แบบที่จะพร้อมที่จะพักผ่อน นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าโอ้พี่น้องคะตาลิโตนเนี่ย ตาลิโตนบ่แม่นว่าสิไปหาหมอแล้วสิไปร้องเพลงต่อบ่เนี่ยพี่น้องคะคือแบบ ถ้าว่าอาการเนาะพี่น้อง ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน อยากนอนตลอดก็คือแบบมันไม่อยากทำอะไรเลยนะพี่น้องคะมันเหนื่อยกับร่างกายจริงๆ แล้วเนี่ยยิ่งน้องอ่ะยูกิเนาะออกมาโพสต์อย่างนี้แล้วคือแบบแฟนคลับแต่ละคนคืออดห่วงไม่ได้ เป็นห่วงน้องมากลางคนก็ว่าโอ้ยน้องยูกิหายไวนะคะ ลูกอยากเป็นแทนจังเลยอ่ะแม่ๆลางคนแบบโอ้อยากเป็นแทนลูกจังทำไมแบบมาเจออย่างนี้ทำไมเข้าโรงพยาบาลบ่อยขนาดนี้น้องยูกิเนี่ยพี่น้องแล้วแฟนคลับแต่ละคนคือแบบแห่ให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยสำหรับน้องยูหายเร็วนะคะลูกหายเร็วจากคนเก่ง ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ ลูกขอให้พักฟื้นร่างกายหายไวนะคะอีหลาคนเก่งเป็นห่วงเสมอนะคะน้องน้องลาหายไวเด้อพักผ่อนเยอะๆจ้าน้องยูโอ้โหแฟนคลับแต่ละคนคือแบบให้กำลังใจได้ดีมากน้องยูเป็นกำลังใจให้นะคะ ลูกนางเอกหมอลำของพี่ พวกพี่จะคอยดูแลจะคอยเคียงข้างน้องยูนะคะรีบหายคิดถึงรอยยิ้มพี่สวยๆค่ะคุณนะพี่น้องแฟนคลับให้กำลังใจดีมากไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทางกลุ่มก็คือแขให้กำลังใจเยอะจริงๆบางเพจก็ว่าหายไวนะคะคนเก่งอันนี้เป็นเพจของน้องยูกินะคะหายไวนะคะคุณนะพี่น้องอีหลาแม่ไม่เห็นหน้าเป็นคนขี้โรคเลยบุญทานที่แม่ทำให้ขอให้จงบันดาลให้หนูนะคะ ประทานพรให้อีหลาหายจากโรคภัยนะคะเป็นห่วงลูกมากคุณนะแฟนคลับก็คือโอ้เยอะจริงๆพี่น้องค่ะให้กำลังใจน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำก็คือเป็นสาวสวยสาวน้อยที่แบบเพียบพร้อมมากๆเลยนะคะ ยิ่งแบบงานถาถมเข้ามาอย่างโอ้โหรัวๆอาจารย์จากชัยคือรับสายใหม่เลยก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะสำหรับน้องยูกินั่นเองเนี่ยพี่น้องคะแฟนคลับตอนนี้คือเริ่มทยอยแชร์เข้ามาในกลุ่มน้องคือเยอะมากๆว่าเนี่ยวันนี้คืออีหลาได้เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วอดห่วงไม่ได้พี่น้องคะเนี่ยและทีนี้ขอพูดถึงเรื่องราวการแต่งตัวของน้องคือแบบช่วงนี้ไปไหนมาไหนคนแซวคนพูดเยอะมากทำไมยูกิแต่งตัวน่ารักจัง พี่น้องขึ้นไปบนเวทีอย่างเงี้ยเนี่ยแฟนคลับตะโกนเลยว่ายูกิสวยจังเลยลูกเนี่ยเหมือนกับขนาดเราเป็นแล้วค่ะเราไม่ใช่ตัวน้องอ่ะเราได้ยินคำนี้เรียกแบบรู้สึกดีเลยที่แบบว่ามี FC คอยชมคอยชื่นชมในความน่ารักของเฮาในน้ำเสียงของเฮาว่าวันนี้น่ะเราแต่งตัวแบบมันเหมือนกับว่ามันสร้างความมั่นใจในตัวน้องแบบเหมือนกับ FC พูดอย่างนี้แล้ว ความมั่นใจในตัวน้องก็จะสูงขึ้นกล้าที่จะแสดงกล้าที่จะโชว์มาอย่างเต็มที่ อันนี้คือแบบเลิศนะคะพี่น้องคะเนาะแล้วแฟนคลับแต่ละคนแบบอุ้ยคอมเมนต์พูดถึงน้องเยอะมากๆเลยอันนี้ก็คือเรื่องเล่าจากตลาดเลียบทางด่วนรามอินทราเมื่อฝนตกน้องยูจะขึ้นคอนเสิร์ตแต่ทุกคนไม่หนีไปไหน รอจนกว่าจะได้ชมคอนเสิร์ตยูกิ โอ้ เมื่อน้องก้าวขึ้นสู่เวที แม้ว่าฝนตกหนักมาอีกรอบ แต่ก็ไม่ได้ทำการหยุดแสดง เมื่อคนดูสู้ฝน น้องก็สู้ฝนไปกับคนดูด้วย สมการรอคอยทุกคนก็คือใจจดใจจ่อเพื่อรอดูยูกิหน้าเวที สนุกมากไม่อยากกลับบ้านเลย ความเก่ง ความสวย การ entertain หน้าเวทียูกิทำได้ดีมากๆเลย จนคนดูหน้าเวทีถึงกับตะโกนพร้อมกันว่ายูกิสวยมาก เนี่ยแหละพี่น้องคะ โอ้โห เป็นเรื่องราวเนี่ย พี่น้องไม่สวยได้ยังไงพี่น้องคะเบิ้งซอยกันแน่พูน่ะ แตกต่างอย่างมากนะตอนเด็กก็คือเป็นเด็กสาว เป็นเด็กหญิงที่ อวบๆเนาะและทุกวันนี้คือแบบโอ้โห หุ่นเพรียวมาก หน้าตรงหน้าตาก็คือเพียบพร้อม การ entertain การเต้น การเด้า การร้อง การอีหยังก็ตามคือแบบว่าครบเครื่องสำหรับเด็กคนนี้แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยก็คือสอนออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องยูกินั่นเองพี่น้องเนี่ยเป็นเรื่องราวก็คือ เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กคนนี้พี่น้องคะนี่ดูรูปนี้ น่ารักจริงๆเนี่ย ชุดก็คือสวยมากเลยนะพี่น้องคะเป็นสีแดงเนาะแล้วคือดูพี่น้องคะ จะไม่ให้รักได้ไงสำหรับน้องยู พี่น้องเยอะมากๆเนี่ยแฟนคลับแต่ละคนก็ถ่ายลงหรือได้เห็นพี่น้องคะเนี่ย เห็นไหม ตาหักพี่หลีแห้งพี่น้องคะน่ารักคือแบบแต่ละคนเห็นก็แบบอ้าวทำไมน้องยูกิถึงเป็นสาวทำไมถึงเป็นสาวสวยขนาดนี้นั่นเองเนี่ยค่ะ สุดๆพี่น้องคะสำหรับเต้ายู เต้ายูคุณยูคือจึ้งมากลูกแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะพี่น้องคะเตรียมค่ะเพราะว่านางเอกหน้าหวานคนนี้พร้อมที่จะแบบว่า ถ่ายเนาะถ่ายให้เขาได้เห็นกันเนาะเตรียมตัวเลยก็คือเป็นเพลงของบอสบิ๊กนะคะเร็วๆนี้รอติดตามเลยเพราะว่าน้องยูก็คือเป็นนางเอกที่แบบโอ้ยออร่าจับแห้งพี่น้องคะสวยมากสำหรับเต้ายู ทำอะไรก็ออกมาได้ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเล่น MV การถ่ายแบรนด์สินค้าการอะไรก็ตามคือแบบทำออกมาได้เต็มที่แล้วก็ดีถือว่าชื่นชมในตัวน้องมากๆเลยพี่น้องอันนี้คือ อย่าให้ร้ายของเคยใช้เร็วนี้นะคะนี่เลยเต้ายูกินั่นเอง เตรียมตัวพี่น้องคะส้มพลอยก็อยากฟังแล้วว่าจะเป็นยังไงแล้วก็อยากดู MV ด้วยว่าจะออกมาแนวไหนนั่นเองพี่น้องคะวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องยูกินะคะขอให้หายไวๆนะคะลูกขอให้แบบว่าร่างกายแข็งแรงเนาะดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะเรานะคะก็คอยที่จะ support คอยที่จะเป็นกำลังใจให้น้องยูกิเสมอค่ะส่วนวันนี้ไปก่อนค่ะ